ไม่เป็นไร
ก่อนเหยียบเท้าเหยียบเท้า เหยียบเท้าเร็ว เหยียบเท้า เออ
เอ้ย
เหยียบอีกคนเหยียบอีกเหยียบอีก เหยียบอีก เออ
จริงเหรอแม่ ตอนนั้นน่ะกล่องดินสอเพื่อนมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
ลูกค่ะ
เหยียบเท้าอีกเหยียบเท้าอีก
เท้าหนูมัน
ลูกค่ะคนแถวนี้เขากำลังปรับตัวกับเสียงดังนะลูก
ก่อนเหยียบเท้าอีก เหยียบเท้าอีก
มันอยู่ตรงนี้
เหยียบเท้าอีก
โอ๊ย
เฮ้ยไม่เหยียบฉันด้วยว่ะ
ขอลองหน่อยแม่
เหยียบเท้าอีก เหยียบเท้าอีกเออทำไงแล้วเนี่ย
เฮ้ยเหยียบเว้ย
เหยียบค่ะ เหยียบไหม
ใส่ ให้ใส่ใช่ไหมลูกใส่
ใช่ ถอดทำไม
ก็อยากโดนน้ำตามอ่ะ
ถอดทำไม
ใส่ใช่ไหมลูก เหลืออีกคนนึงคนนู้นยังไม่ใส่
ตำรวจทำไมกลั่นแกล้งประชาชนวะ
ก่อนไปบอกสิลูก
ประชาชน
ก่อนไปบอกพี่ใส่รองเท้าสิลูก
ตำรวจ
เหยียบด้วยเหยียบรองเท้าด้วย จะใส่จะใส่